ประกาศยกเลิกขายน้ำ Lovepotion ครับ
ทำไมเลิกขายอ่ะตรงนี้คือหายไปหมดแล้วน้ำ
ใช่ตรงนี้คือหายไปหมดจริงๆน้ำจะต้องถูกเรียงทั้งหมด 5 รสชาติ
ตัวนี้ก็ไม่มีเดี๋ยวให้ซุงชี้แจงแล้วกันว่าทำไมถึงไม่มีนะครับ
เนื่องจากช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เราผลิตล็อตที่เป็น Marketing Research ล็อต demo เอาไป test ที่เซฟวันให้แฟนคลับช่วยลงเก็บคอมเมนต์
เทปัน
ซึ่งเราก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วปังคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่มีความเป็นตัวเราเลยจำเจมาก
พอไปวางปุ๊บแล้วมันก็
ไม่เด่นเลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ honey lemon สตรอเบอรี่แตงโม นี่ก็รสองุ่น เสร็จไม่ทัน ก็เลยยังไม่มีน้ำอยู่ข้างใน
โทษนะอันนี้คือไม่ได้กวนนะแล้วคิดว่าอันนี้สวยกว่านี้เหรอ ให้ทุกคนดูข้างหลัง
สวยไม่สวยไม่รู้ แต่ว่าทำด้วยใจจริงๆ
ทำไมต้องเป็นหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้รูปหัวใจเนี้ยความหมายของมันก็คือทำสิ่งเนี้ยด้วยหัวใจที่มันแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมีเส้นโค้งอะไรที่มันไม่สมมาตรกันนะก็คือเราแบบตั้งใจทำด้วยมือของเราจริงๆ ก็จะมาเรียงขวดต่อกันพอนำขวดมาเรียงต่อกันใช่ไหมเส้นพวกเนี้ยมันก็เป็นแบบเรียงเรื่องราว friendship ต่างๆไม่ให้น้ำ Lovepotion เนี่ยมันมีพลังมันมีแบบความ Impact ส่งถึงกัน